ร้อนมาก หมาก็นอนแช่น้ำ ไป ดำ สบายบ่ดำ นอนในอ่างพุ้น ปลาหางนกยูงก็ไปเบิดแล้วพุ้น ผู้ใดสิมีความสุขเท่าเปห้าวนี่ มีความสุขหลายเป ดำเอ้ยดำ เย็นสบายบ่นอนแช่น้ำหั่น ไปเบิดละผักเผือก กันจองกันจองปลูกไว้ก็ไปเบิดละค่ะ พี่น้องเบิ่งโลด อีโตนมันเปิดน้ำไว้ให้ซุมื้อ แดด แสงแดด พี่น้องเบิ่ง ความร้อน นี่ล่ะ อยู่ใต้ต้นอันนี้ล่ะ มีต้นไม้ต้นเดียวนี่อยู่บ้านนี่ ส้นฮ่มอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะ พี่น้องคะ ข้างฮั้วนี่ล่ะ หม่องอื่นก็อยู่บ่ได้แล้ว มันร้อนแฮง ในบ้านแฮ่งอยู่บ่ได้คัก โอ้ย ยางก็บ่ออก ได้ยินข่าวว่ายาง 35 60 โอ้ย เฮ็ดจั่งใด มื้อแลงสิไปกรีดยางเด้อบาดนี้ ความร้อนพี่น้องค่ะ ต้นหมอกต้นไม้นี่ ขนาดใบอันนี้ก็ยังเหลือง เห็นบ่ ต้นคูนนี่ จักเหลืองแดด จักเหลืองอิหยัง โอ้ ชีวิต มีพัดลม นอนอยู่ใต้ฮ่มนี่แหละ ซ่อมเบรกวะนะ พ่อบ้านเขาก็ซ่อมเบรก ถ่ายบ่ได้พ่อบ้าน แต่งตัวบ่เรียบร้อย โอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้องค่ะ พุ้น แสงแดด ดูแสงแดด ดำก็นอนคักนอนแหน่ แช่น้ำ ปลูกผักกันจองไว้มุ่นเบิด เอาความสุขของเพิ่น เปิดน้ำไว้เพิ่นซุมื้อ ก็นอนพุ้นน่ะ คน หมามีความสุข คนก็อยู่เตียง ค่ะ สวัสดีทักทายค่ะพี่น้อง ลมมาอยู่เด้ แต่ว่ามีแต่แสง ลมฮ้อน อาศัยต้นไม้ต้นนี้ล่ะ พ่อบ้านลาวดัดไว้ ดัดให้มันเป็นฮ่ม ไปค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปค่ะ ไม่หยังหลายค่ะ